สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 8 นะครับ part นี้ผมจะไปนรกนะครับ จะไป Nether อ่ะตะกี้ผมเตรียมของเสร็จแล้วแต่ลืมกดอัดนะผมเตรียมของอะไรหลายอย่างอยู่ เนี่ย พวก obsidian อะไรนี้เก็บไว้ในกล่องแล้วกันผมลืมเลย เนี่ยผมเตรียมของไว้แล้วนะครับ แต่ว่าลืมกดอัดตะกี้นี้อ่ะแค่นี้แหละไป Nether เลยดีกว่านะครับ ไปจุดเลยแล้วกันนะ ผมไปวาง obsidian ไว้ครบแล้ว ไอ้ม้านี่ก็ปล่อยไว้นี่แล้วกันไม่ต้องเอาม้าไปหรอกกลัวว่าเอาไปแล้วมันจะหายนะครับ ไปเลย มันก็ไม่ไกลมากผมเดินไปนี่แหละดีแล้วนะครับ แต่อย่าไปจุดมั่วซั่วนี่เดี๋ยวป่าไหม้ไอ้ไฟแช็กเนี่ย เหมือนผมจะโชคดีนะ เจอประตูใหญ่ด้วยประตูเบอร์เริ่มเลย มาถึงแล้ว ผมจุดเลยแล้วกันนะ ผมวางไว้ครบแล้วนี่เห็นไหมแล้วผมก็กบไอ้พวกลาวาตรงนี้ไปหมดแล้วเดี๋ยวผมตกนะครับ จุดฟืบนั่นไงม่วงมาแต่ไกล เข้าเลยไหม เข้าเลยดีไหม รุ่นอะไรน่ะ obsidian โอ้ obsidian ผมลืมเก็บมาแน่เลย โอเคเข้าเลยกันนะครับ 3 2 1 ฟืบ loading แล้ว มันจะเจออะไรเนี่ย มันจะไม่ใช่เกิดกลางไอ้นั่นนะนั่นโอ้โหแรกเลยค้างเลย อ่ะฮะ เดี๋ยวก่อน กิน ผมจะโชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวมัน lag แป๊บนึงนะครับ ผมรอมัน render แป๊บนึง ค่อนข้างจะโชคดี อ่ะ ผมขอหยุดอธิบายก่อนนะครับ คือตั้งแต่มันอัปเดต Nether มาผมก็ไม่เคยเข้า Nether ใน Minecraft เลย ผมก็อาจจะไม่รู้อะไรบางอย่างว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะผมเลิกเล่น Minecraft ตั้งแต่มันยังไม่อัปเดต Nether อู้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  อู้ แป๊บ ขอขังตัวเองก่อน ผมเตรียมตัวก่อนนะครับ อะไรเนี่ย มองไม่เห็น อู้ โอ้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  โอ้กิน เริ่มมาเข้ามาจะตายละปิด ปิด โอ้โห เดี๋ยวก่อน ปาก ผมขอปิดก่อนนะครับ ไม่ใช่ปิดดิ ผมขอขังตัวเองไว้ก่อน ยังไม่ทันเตรียมตัวเลย ผมเจอ Nether Fortress อยู่ตรงนี้ เกิดมาปุ๊บเจอปั๊บ แต่ว่า มันไม่ง่าย มันมี monster หลากหลายรอบล้อมผมอยู่เนี่ยแดงๆจุดๆเนี่ย จะว่าโชคดีโชคร้าย โชคดีก็ได้ อ่ะโชคดีก็ได้ ลองขุดออกไปส่องก่อน แล้วไอตัว Blaze นั่นมันอยู่ตรงหน้าผมเลยไง แล้วผมไม่มีธนู ขอค่อยๆออกไปก่อนนะครับ น่ะ นี่เสียงไฟ นี่ประตู Nether มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม งั้น แป๊บนะ ไอ้นี่ อย่าเพิ่ง ถ้าตกลาวาขึ้นมานะ โอ้โอ้โอ้ ผมนี่หลบมุมแล้ว ผมอุดให้มันคุมประตูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวประตูแตก ตรงนู้นอะไรเนี่ย ทางขวา มันคืออะไรไม่รู้ บล็อกใหม่ ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเล่นเวอร์ชัน เรียบร้อยตะกี้นี้ ดีนะไม่เอาของอะไรที่มันเป็น diamond ไปอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมลืมเลยผมจะเอาหินไปเยอะๆ ใช่ แล้วก็ต้อง craft ดาบใหม่ด้วยตะกี้เนี่ยมันปลิวเลยอ่ะ เอ้า craft ดาบเหล็ก craft ที่ขุดใหม่ก่อนดีกว่านะครับ craft ดาบเหล็กตะกี้ผมไป craft ดาบหินเฉยเลย ผมจะ craft ดาบเหล็กนะครับ เอาหินไปหลายๆ stack ก่อนนะครับตะกี้นี้มันยิงมาตรงหน้าแล้วผมตั้งตัวไม่ทันไง ไม่รู้มันอยู่ไหนอีกนะ torch อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ถ่านอ่ะ อยู่ชั้นบนนู่นเลยเหรอ หรือถ่านผมหมด ถ่านหมด ว่างั้น แล้วไม้ผมหายหมด รอแป๊บนึง ผมขอเผาถ่านใหม่แป๊บนึงนะครับ เผาจากไม้แหละ ไอ้ไม้เน่าเนี่ย เออถ่านตรงนี้ผมในเตาผมยังมี เอาไป craft torch ก่อนนะครับ รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะครับ รอมันเผาแป๊บนึง เอามาทำเอามาอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวค่อยไป craft torch พอน่าจะพออยู่นะครับ แล้วบทเรียนตอนนี้คือเอาหินไปเยอะก่อน เพราะหินมันจะไม่พอ หินมา หินหมดแล้วเหรอ หินน่าจะหมดแล้วนะครับ งั้นเอาไปแค่นี้ก็ได้ เราไปดูชั้นบนนู้นดิเผื่อจะมีหินไหมมีนี่ไงเต็มเลย เอามาให้หมดเลย แล้วผมก็ลืมด้วยว่ามันมีไอพวกชุดเกราะ mending อยู่นะครับ ใส่ fire protection ไปที่ขาแล้วกันนะครับ เอามา แล้วชุดเกราะเพชรผมหายหมด ไอ้นั่นเรามีเยอะ เดี๋ยวนะใส่กางเกง mending แล้วกันนะครับ ใส่กางเกงทอง mending แล้วก็ใส่ไอ้ที่เหลือนี่ก็ใส่เหล็กไปแล้วกันนะครับ เพชรเรามีเยอะอ่ะ เดี๋ยวค่อย craft ใหม่ แต่เลเวลหายหมดในแหละประเด็น สีแบบสองสีเลย ชุดเกราะสองสี แล้วจะรองเท้ามาทำไมเนี่ย ไป ผมไปนรกต่อก่อน เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อน เดี๋ยวค่อยไปนะครับ ไป เอ้ย flint and steel ผมหายเนี่ย flint and steel ลืมเลย แล้ว flint and steel ผมอยู่ ไม่มี งั้นผมขอไปขุดใต้ดินแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา เนี่ยตรงนี้แหละ ถ้า part ที่แล้วเห็นว่ามันหายไปก็ไม่ต้องสงสัยผมนี่แหละ อุดมันไปเองนะครับ จำได้ว่าข้างล่างตรงนู้นมีอยู่ ไอ้นั่นน่ะ gravel นะครับ ไม่เป็นไร เด็กยังอยู่นะครับ ยัดเข้าไป gravel นี่ยัดเข้าไปในกล่องนั่นแหละ เอาไปแค่นี้แหละนะครับ ไป เดี๋ยวจะตายอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เข้าไปเผชิญกับมันใหม่ เดี๋ยวเข้าไปปุ๊บรีบต่อบล็อกปิดตัวเองเลยนะครับ รีบต่อบล็อกเป็นห้องปิดเลยอะทางที่ดีเราต่อข้างล่าง โอ้โอ้โอ้ไอเบส ไอเบส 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 เบส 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 นั่น ผมมี waypoint อยู่ตรงนู้นนะครับ ทางใต้ดินนู่นน่ะ ผมตกลาวา อันนี้มันเป็นเวลาจริงที่ผมเล่นเลยเนี่ย ไอ waypoint ที่มันบอกนะครับ เนี่ยเที่ยงคืน 12 นาที ไอเบสมันยังอยู่อ่ะ ตรงนี้ผมอุดแล้วใช่ไหม แต่ยังไม่ได้อุดหัว งั้นอุดหัวก่อนแล้วกันนะครับ อุดตรงนี้ก่อน waypoint นู่นไงสูงมากเลย ผมนี่แอบไปตบข้างหลังฟึบ อย่าพึ่ง ผมใช้ skill จุก มันไม่ใช่จุกหรอกจุกไฟนี่แหละมาใกล้ๆสิ นั่นมันติดไฟแล้ว นั่น ประตูมันจะระเบิดไหมเนี่ย อึบ หยุดอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งอย่ายิงแม่น อย่ายิงให้แม่นนัก โอ้โหเฉียดหน้า มันไปแล้วใช่ไหม ทำกำแพงกั้นมันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยอุดหัวก่อนเลย ไม่ เราจะไม่อุดหัวอย่างนั้น เราต้องวางกำแพงก่อน ขึ้นมาอย่างนี้คืออันตรายมากเลยเนี่ยแต่เราต้องยอมเพราะว่าเรา ต้องอุดหลังคา โป๊ะ อย่ายิงหลังนะไอเบสเคยเล่นแต่ของเก่าอะ เสียงเดินมันอัปเดตใหม่เหรอปกติมันไม่ได้เดินอย่างนี้ไอเสียงเดินบนไอ Nether แล็กเหรอจำไม่ได้แล้ว อุดหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างปลอดภัยแล้วตอนนี้ ขุดตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันลบ waypoint ยังไงนะลืมแล้วเอาผมรีมูฟแล้วนะครับไอ waypoint น่ะ ขอส่องแป๊บนึงนะว่าข้างในนั้นมันมีอะไร โอ้โหไอเบสนี่มันรอมาแต่ไกลเลย ไปปักทอดเพื่อ นั่น วิ่งผ่านหน้าไอ้ทีเนี้ยมันล้อมรอบผมอยู่เนี่ยแล้วมันดันมาเกิดตรงนี้พอดีไงที่มีไอเบสเกิดเนี่ย โอ้โห ขอค่อยๆขยายห้องไปก่อนแล้วกันนะครับเต็มหน้า ฝั่งนี้ ก็มีเบสดักหน้า ผมต้อง craft ธนูจริงๆใช่ไหมจบ part นี้ก่อนไหมเพราะว่า จะไปหา อะไรมา craft ธนูไง มาดิยิงมาดิแน่จริงอ่ะ <laughs> ยิงมา ยิงมายิงให้โดนนะ โฟกัสก่อน ทืบไม่โดนผมต่อยไม่โดนสักอันหนึ่งเลย ผมจะยิงให้มันโดนตัวมันเองตายนะผมไม่มีธนูไง ยิงมา ฮึบฮึบโดนเต็มๆหลบมุม มานี่ ต่อยมาต่อยกลับไอ้ยิงมายิงกลับมันไม่ได้ยิงกลับหรอกผมสะท้อนมันจบ part ก่อนไหมเพราะว่าดูดิมันดักผมซ้ายขวา ทางข้างนี่ เห็นนะ คือถ้าผมต่อไปอย่างนี้คืออันตรายแบบมากๆเลย อะไรนะตัวสักอย่างหนึ่งอะ นู่นแหละ ตัวอะไรไม่รู้ ถ้าผมต่อแบบนี้คืออันตรายแบบมากๆสุดๆเลยนะ ผมจะพยายามต่อไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้จะต่อได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งยิงมานะไอเบส นี่ นั่น เฉียดหน้าไปกี้เนี่ย อุดก่อน ผมว่านะ เดี๋ยวค่อยมาต่อ part หน้าดีกว่า คลิปนี้มันยาวแบบยาวมากเลยอะยาว ยาวเกินไป ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไอตรงนี้ อุดมันไว้ก่อนนะกันเผื่อมีตัวอะไรเข้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันนะ ถ้าใครอยากผมเล่นต่อกดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ part นี้เรามา Nether ซึ่งมันไอเบสมันอยู่ล้อมรอบผมเลยเนี่ยดูดิ ดู มันพร้อมกันรุมผม 3-4 ตัว เอาไงดี เดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อ เดี๋ยวค่อยมาคิดว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ นั่น อยู่ตรงหน้าเลยเนี่ย โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยในโลกภายนอกนะครับ บ๊ายบายครับผม กลับโลกปกติก่อน เดี๋ยว part หน้าค่อยมาคิดหาวิธีแก้ปัญหา โอ้ เฮ้ย ว่าจะจบก็ยังไม่ได้จบนะ ผมนี่ปัดเขากลับบ้านแล้ว ทุบไอ้บอกนี่ด้วยมันเกะกะตา มันออกมาไง ไอ้เบสมันออกมาจาก ประตู Nether ผมกลับบ้านดีกว่า ไปแล้ว ไม่ถูกด้วยซ้ำ มาผิดทาง ต้องผ่านไปอีกอะเนี่ย แต่ว่าจะจบก็ไม่ได้จบนะ ผมต้องวิ่งผ่านมันฝ่าฝูงชนไปเนี่ยนะ โอ้ โอ้ มันอยู่ไหนแล้ว ได้ยินเสียงมันอยู่ บินไปไหนแล้วอะ โอ้ กิน ผมก็ฝ่าฝูงชนแป๊บหนึ่ง มันดึก ไม่ มันกลางคืนเนี่ย โอเค อันนี้ผมรอดจากไอ้เบสแล้ว แต่ว่าจะมีน้องคินไหมเปล่าไม่รู้ โอ้ มึนกับทางกลับบ้านแล้วเนี่ย อยู่ไหนบ้าน นั่นไง อย่ามายิงบ้านนะ ถ้ายิงบ้านนี่คือแบบว่า นี่คือถ้ามันบินมายิงบ้านนี่คือมันจะขนาดไหนอะเนี่ย มันต้องเร็วขนาดไหน บ้านผมนี่ไหม้ทั้งหลังเลยนะ มากลับบ้านนอนแล้วเนี่ย เข้าบ้านนอน นอน นั่นแหละ ไอ้เบสอย่ามายิงบ้านนะ ถ้ายิงบ้านนี่คือตาย โอเค บ๊ายบายครับผม ไปจริงๆแล้ว ไอ้เบสไม่อยู่แล้วใช่ไหม มันจะไม่บินมาใช่ไหม กดตัวเจดูเลย ดูดิ ตรงนี้มันไฟไหม้อะ ไหม้แบบจริงๆเลยอะ โอ้โห อันนี้ใช่ไอเบสป่ะเนี่ย อยู่เดียวๆ ตัวเดียวเดียวได้